สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตคอกวัวนะครับ หลังจากที่คลิปก่อนผมได้ลง เปิดราคาวัวแม่สาวนะครับ ตัวสีขาวอ่า ซึ่ง ตอนนี้ผมก็ได้ขายออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้เป็นแม่ลูกเขามาแทนนะครับ แม่สาว ตัวก้อนนั้นเปิดไว้ แปดพันห้าร้อย นะครับ แปดพันห้าร้อย บาท หลังจากที่ โพสต์ขายก็ มีคนทักเข้ามาต่อรองนะครับ เขาเจ้าก็ให้ ให้ราคาเบียดเบียดทุนนะครับ ช่วงแรกก็เลยบ่ทันได้ขาย อ่า หลังจากนั้นสักพักหนึ่งก็ มีอีกเจ้าหนึ่งมาให้นะครับ มันก็เบียดเบียดทุนคือเก่านะครับ แต่ เราก็เลยต้องตัดสินใจขายออกนะครับ เนื่องจาก เนื่องจากงัวขาวตัวนั้นมัน กินหญ้าบ่เก่งนะครับ กินหญ้าบ่เก่ง เอาหญ้าใส่รางไว้ให้ก็ ยืนดมสูดๆอยู่นะครับ บ่คือบ่เป็นตาอ้วนนะครับ <laughs> งัวแม่สาว ลองซื้อมาแล้วบ่บ่ท่านะครับ อ่า ก็เลยกลับมาเล่นสูตรเก่านะครับ สูตรเก่าวิชาเก่าดีกว่า เล่นเป็น โคมแม่ลูกนะครับ <laughs> โอกาสขาดทุนมีน้อยกว่านะครับ งัวแม่สาวเลี้ยง เลี้ยงนานนานขึ้นนะครับ นานขึ้นนานใหญ่อืม ตอนนั้นซื้อมาญ้อนว่า เห็นมันถูกนะครับ ก็เลยอดใจซื้อบ่ได้ อ่า เห็นงัวหลักพันซื้อมา ซื้อมาแต่ถ้าเราเลี้ยง เลี้ยงใช้ระยะเวลามันก็ มันก็สิได้กำไรอยู่หรอกครับ เพราะว่าราคาต้นทุนมันถูก แต่ว่าผม ผมขายออกญ้อนผมบ่มัก อั่น นิสัยงัวแม่นั้นนะครับงัวแม่ขาวขาวอะ นิสัยก็คือว่า มันกินหญ้าบ่ดีครับ อ่า เราเลี้ยงวัวเราต้องหาตัวที่กินหญ้าเก่งเก่งนะครับ นี่ตัวนี้เป็นตัวมาใหม่ อ่ะเดี๋ยวเข้าจั่งใดเนาะบัด เดี๋ยวสิเข้าไปถ่ายในคอกให้เบิ่งนะครับ ฮ้วยเข้าบ่ได้ <coughs> อ่ะ มาแล้วครับ ตัวนี้เพิ่ง เพิ่งเอาเข้ามาใหม่นะครับ มีตำหนิแค่ตรงขานี่แหละครับ มันเป็นแผลเป็น แต่ว่า อาจสิเป็นแต่โดนแล้วล่ะครับ จนมันหายเป็นปกติแล้ว นี่ลูกชายเพิ่นครับ อืม คล้องคล้องอยู่หลัง สีดีนะครับ ตัวนี้ สีแดงดี เป็นลูกผู้คือเก่านะครับ นี่ มักมักซื้อเป็นแม่ลูกผู้นะครับ ผมมองว่า มันลูกชายมันใหญ่เร็วดีนะ จากที่เคยเลี้ยงใส่กัน ตัวที่ได้ลูกผู้นี่สิ สิได้แยกลูกเร็วกว่านะครับ เร็วกว่าลูกตัวเมียนะ เพราะว่าตัวผู้มันกินเก่งนะครับ กินเก่ง ก็ยังจั่งซี้แหละครับนี่ ลูกงัวประมาณเดือนกว่านะครับ เดือนกว่าหรือว่าสองเดือนนี่นะครับ เป็นงัวไทยโคมโตมา แม่ผมวัดเบิ่งเมื่อวานนี่ ส่วนสูงของแม่นี่สิอยู่ร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยสามสิบแปดนะครับ อ่า เวลาเราวัดงัวหรือว่าเราถามส่วนสูงนะครับ เขาเจ้าก็สิเว้าเผื่อไว้ประมาณนี้ครับ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า บวกลบนะครับ บ่เกินสองเซน ถ้าเกินนั่นก็แสดงว่าตั๋วกันนะครับ ความสูงงัวคลาดเคลื่อนได้ แต่ว่าอย่าให้เกินสองเซนนะครับ ถ้าเกินไปเป็นห้าเซนหกเซนนั่น มันมีผลกับรูปร่างลักษณะงัวแล้วนะครับ อืม นี่ครับ อ่างดีหนังดีนะครับ ตัวแม่เพิ่นจ่ายลูกมากะ สี สีเก่งกว่าเจ้าของอยู่ สีแดงดีกว่าแม่ แล้วก็เนื้อหนังมาดีนะครับ ดากกลมออดหลอดปานหน่วยบักนาวผ่าครึ่ง อืม อันนี้ได้เป็นหญ้าใบเขานะครับ ได้หญ้าอยู่ให้นะ นี่ครับงัวน้อย เอาโดดซักแม่แล้ว ข้อเสียของเอากระบะผสมปูนให้ใส่หญ้านะครับงัวน้อยมักเข้าไป เป็นงัวลูกแรก งัวลูกแรก อืม โอ้ย อันยุงกัด มันเป็นแมงวันยุงนะครับ นี่ เครื่อง เครื่องหลามนะครับ เขาเอิ้น เครื่องดำแดง บ่แม่นเครื่องดำนะครับ เป็นเครื่องดำแดง เครื่องผ้าเครื่องหลาม ภาษานายฮ้อยเขาเอิ้นนะครับ น้ำใต้ท้องก็มี แต่ว่าก็บ่หลายแรงนะครับ บ่ถึงกับว่าเป็นท้องม้า มันเป็นไทใหญ่นะครับ ไทใหญ่ไทกลาง บ่แม่นไทกระป๋องนะครับ อืม นะครับ ผมก็สิมักซื้องัวอยู่ประมาณนี้ครับ ส่วนสูง ร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสี่สิบนะครับ อยู่ประมาณนี้ โครงสร้างบ่ใหญ่แรงนะครับ งัว งัวโครง อ่า ส่ำนี้เลี้ยงอ้วนง่าย ขึ้นง่ายนะครับ เลี้ยง เลี้ยงอ้วนขึ้นง่ายกว่างัวโครงใหญ่ อืม ลูกแรกนะครับ ขายแม่ขาวๆออกนะครับ ก็เลยเอาหาแม่ลูกจั่งซี้เขามาไว้นะครับ ที่แรกว่าสิไปหางัวโครงมัน เข้าไปเบิ่งอยู่ศูนย์อยู่ตลาด มัน มันนั่น ห่าลางตัวก็จ่อยโพดนะครับ จ่อยแล้วก็เฒ่า เลยบ่กล้าซื้อ เทิงจ่อยเทิงเขายาวนะครับ เราเอามาเลี้ยง ห่าลางเที่ยเราบ่มีเวลาเราก็ย้านมันล้มมันหยังนะครับ ขี้คร้านมารักษาอีก อ่า ซื้อเอาตัวที่สมบูรณ์จักหน่อยนะครับ อ่า นี่มาอัปเดตคอกนะครับ ส่วนโคมนี่ครับผม อ่า อืม กินหญ้าเก่งเก่งพู้นนะ มัดกล้ามเนื้อมาหลายนะครับ กินหญ้าเก่งทั้งแม่ทั้งลูก ล้อกินเที่ยละล้อนะครับ คาบละล้อ คาบเช้าก็ล้อหนึ่ง คาบแลงก็ล้อหนึ่งนะครับ พู้นน่ะ นายฮ้อยมาเห็นเขาเจ้าก็มีแต่อยากขอแบ่งลูกชายมันนะครับ แต่ว่าผมบ่แบ่ง ผมเอาไว้นะครับ มันกินเก่งกับมัน มันเชื่อง มันเป็นตาเลี้ยงนะครับ งัวทรงนี่ อืม เลี้ยงง่ายๆ กินหญ้าเก่งๆนะครับ เบิ่งดูล่ะครับ ย่างหนออกมา มาหาคนแล้วก็จักหน่อยก็วนกลับเข้าไปหาหญ้าคือเก่าเด้อครับบัด พู้นนะครับ ขอลักษณะที่ผมมักเลี้ยงนะครับ งัวท้องอ่าง อ่างใหญ่ๆ อืม อ่างใหญ่ๆกินหญ้าหลายๆนะครับ ซุมงัวอ่างน้อยมันกินน้อยนะครับ มันนานอ้วน ก็ต้องซื้อซุมขี้โผใหญ่ๆกินหญ้าหลายๆครับ นี่ ถ้าแม่นแต่กี้ก็จับแยกคอกแล้วนะครับนี่ แต่ช่วงงัวราคาดีๆ แยกคอกขายได้แล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ราคาบ่ ราคาบ่ดีปานใดก็เลยเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ก่อนให้มันใหญ่ๆจั่งขาย อืม ถ้าขายเร็วก็เสียดายนะครับ เสียดายช่วงเวลาที่มัน เสียดายโครงมันนะครับ เสียดายโครง เสียดายอนาคตมัน เลี้ยงให้มันเต็ม เต็มโครงมันลองเบิ่ง แต่คันเพิ่นให้ราคาดีก็ขายคือเก่าล่ะครับ งัว คันได้ราคาให้ฟ้าวขายนะครับ ตามสูตร ช่วงนี้ก็ฝนตกลิ้นนะครับ ฝนตกดีช่วงนี้ งัวก็ยืนคอก อยู่ในคอกตลอดนะครับ ปล่อยเขาทุก ทุก ทุกแม่นะครับ แม่นี่ก็ปล่อยเชือกเขาออกเลย อ่า ปล่อยเชือกจูงนะครับ เหลือแต่ อ่า เชือกเขาบ่อยู่ดังเขาเอิ้นครับ นี่ครับ กินหญ้าดีนะครับ เอามาเลี้ยงได้ สองอาทิตย์ นะครับ สิบสี่ สิบห้ามื้อ เอามาวางวันที่สิบสี่นี่นะครับ ตอนแรกเอามาจ่อยๆกระหลองนี่ครับ เป็นง่วน แม่เขินๆท้องเขินๆนะเพราะว่าเพิ่นจ่อยนะครับ พอกินหลายแล้วพุงมันโยดมันอ่างลึกลงมันก็เบิ่งหนาขึ้นนะครับงัว ถ้ามันจ่อยมันก็เบิ่งบางๆมันสิเปลี่ยนครับสีก็เหลี่ยมขึ้นเงาขึ้น เดี๋ยวอีกโคมหนึ่งนั่น เดี๋ยวลองอัดหญ้าเบิ่งจักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ คาดว่า ก็สิเป็นทรงคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าเวลา ซื้องัวนี่ มักงัวทรงทรงแบบ ล่ำๆจักหน่อยนะครับ ล่ำๆท้องอ่างๆนี่ครับลักษณะเวลาที่ผมซื้อนะครับ จ่อยแหน่ก็ช่างมันครับนี่ จ่อยแหน่ก็ช่างมันแต่ว่ามัน มันอ่างไง อ่างไงนะครับ พอเลี้ยงครับงัวทรงนี่ อะไรเป็นหมู่นะครับยามกะแลง เป็นหมู่กันเพราะว่าแม่นั่นบ่หนบ่ฮ้องนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ